เอาละเยี่ยมๆมองๆครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเข้ามาตรงซอยเขาเรียกอะไร
รามคำแหงซอย 18 รามคำแหง
ซอย 18ก็ เดี๋ยวทำ Google ไว้ให้นะปักหมุดตามเข้ามาเลย
มันอาจจะเข้ามาลึกนิดนึง
วันนี้เรานัดน้องไว้คนหนึ่งครับเป็นดารารุ่นใหม่เลยกำลังมาแบบรอแล้วทำอาหารอร่อยด้วย
ราม ใช่ฮะ ทำอาหารอร่อยแล้วก็ที่สำคัญมีร้านเขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยมีคนพูดมาหลายปากแล้วโอ้โหที่มาที่ไปหรือจุดเริ่มต้นของร้านเนี่ยมันน่าแปลกนะพี่อ๋อโควิดเปิดกูเปิดต้านโควิดเลย
<laughs> พบเลยคนนี้กำลังปั้นแป้งอยู่เน็ต
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หาร้านยากไหมครับ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก นี่คุณผู้ชมผมอยากจะบอกว่า
ครับ
ของเขามีรถเขาเรียก อะไรฟู้ดทรัคแบบ
Food truck
ฟู้ดทรัค
นี้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เป็น food truck นะคุณผู้ชม
ใช่
จะเป็น4ล้อขนาดใหญ่ที่ออกไปข้างนอกและด้านหลังเป็นเตาพิซซ่า
ใช่มีเตา
ใช่แล้วครับมีเตาครับ
สมมติพี่ยอดแต่งงานอย่างเงี้ยหรือว่ามีงานวันเกิด
อืม
มี
เอางี้ด้วยสมมติพี่โก้แต่งงานเงี้ยรถคันนี้ก็ไปอยู่ในงานได้เลย
ใช่แล้วมันน่ารักนะอันนี้น้องเขาเคยเล่นหนังล่าสุดก็เพิ่งเล่นหนังที่ผ่านมาแต่ว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะตั้งแต่เด็กกว่านี้หนูเจอน้องตั้งแต่เด็กกว่านี้
ใช่ครับผม หนังวิโพธอานนท์เนี่ยครับผม
อันนี้คือธุรกิจที่บ้าน
ใช่ครับธุรกิจที่บ้านนะครับเป็นร้านอาหารครับผมเป็นมาริโต้อะอาหารอิตาเลียนครับผม
ไม่น่าเชื่อนะถ้าบอกพี่ตั้งแต่วันนั้นนะ
ใช่ ครับ
ทำไมฮะ
พี่จะโฆษณาให้ก่อนหน้านี้ด้วยบอกตรง
พี่ ไม่วันนั้นคือยังไม่มีเลยครับพี่ใช่ครับผมเด็กมากใช่เพิ่งมาเปิด 2ปีครับผม
อ๋อเหรอ อ๋อเพิ่ง มาเปิดตอนโควิด
เอางี้ได้ไหม
ครับ
ร้อนมากเลยอะ
ได้
<laughs> แล้วดูใส่เสื้อขึ้นข้างบนได้ไหม
แล้วเขา เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเนทบนโต๊ะกินข้าวกัน
แล้วคุณทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ผมนวดแป้งครับแต่ว่าตอนนี้อาหารพร้อมแล้วสำหรับผู้พี่ครับรู้ว่าผู้พี่จะมาอัพ
โอ้ไปเลยดีกว่า
<laughs> รอผมด้วยดิพี่
เจอแล้ว
สวัสดีครับ
มาแล้วสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เต็มโต๊ะเลย
เต็มโต๊ะเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเล่าก่อน
ได้ครับ
เฮ้ยหล่อกว่าที่พี่เห็นใน Google อีกอะ
ใน Google เหรอ
พี่ลองชมน้องไหม
เฮ้ยหล่อมากเลยอะ
เอ้ยพี่ก็แก่มากเลยนะครับ
อ่า
เอ้ย
ไม่แต่พวกพี่ก็เหมือนกับดูดีกว่าตัวในรูปพี่เหมือนใน
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงพี่
ไม่จริงไม่จริงอันนี้
<laughs> พี่ก็
อ้อ
ไม่จริงอันนี้ไม่จริงหัวโขกโต๊ะเลยเหรอ
<laughs>
เอาละเดี๋ยวให้แขกรับเชิญเราแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
อ่ะ ได้ครับผมก็สวัสดีครับ NetSiraphop ครับผม
เปิดแมสนิดนึงได้ไหมให้
ได้ครับครับผม
โอ้หล่อ
อ่าครับ
รอรอรอพี่บอกเลยว่าถ้าไม่หล่อเลยนะไม่เตะตาพจน์อานนท์หรอก
เว้ย เดี๋ยวบอก
อ่า
เราเห็นในภาพยนตร์เรื่องอะไรนะชื่ออะไรนะ
<laughs> ถ้าหนังล่าสุดก็บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับ
ใช่
ใช่เพิ่งฉายไปเมื่อมกรานี้เองครับผม
นี่ ถ่ายกันอยู่นานไหมครับ
ถ่ายมาจบปีกว่าแล้วครับแต่ว่าเหมือนกับเพิ่งได้โอกาสมาฉายครับผม
ตอนที่พี่จะถ่ายหอแต๋วแตกภาคล่าสุดแหละมีถ่ายไปแล้วก็หยุดไปถูกไหมลูก
อืม ใช่ครับแต่ของพี่อะถ่ายทีหลังบอกโลกแต่ว่าฉายก่อน
ถ่ายก่อน
เดี๋ยวนะของคุณถ่ายทีหลังแต่แซงคิวฉายก่อน
<laughs> ใช่ ถ่ายทีหลัง
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ใช่เพราะอะไรพี่
เพราะอะไร
เพราะว่าเวลาเข้าฉากเวลาเข้าเรื่องอะไรเงี้ยพี่พจน์เขาไม่ต้องคิดมากไง
อ๋อไม่ต้องคิดมาก
มาถึงก็พี่ลงพี่เก๋อเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เนี่ยนะกินข้าวให้ตลกตลกนะฮะ
เดี๋ยวนะอะไรนะกินข้าวตลกตลก
<laughs>
กินข้าวตลกตลกแต่ว่าถ้าหนังแบบเนี้ย
อืม
คือพี่พจน์เขาจะปั้นอ่ะ
อ่า
ไหนๆเราก็มาอยู่กับน้องเนทแล้วนะฮะแนะนำก่อนว่าร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ครับ อ่า ได้ครับ มานิโต้ครับพี่
อยู่ตรงไหน
อยู่แถวรามคำแหง18ครับผม
รามคำแหงซอย18 search นะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ ครับผม
เอางี้ล่ะทำความรู้จักก่อนว่ารามคำแหงซอย18เดี๋ยวจะบอกว่าที่นี่มีอะไร
อ่า
ชื่อว่ามอนิโต้พิมพ์ไว้พิมพ์จด
จดจด
เฮ้ยใจเย็นอั
หรือยัง
<laughs>
นนี้ลูกค้าที่คุณดูอันนี้คนดูอันนี้คนดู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 
อ๋อ จดครับจด มอนิโต้นะรามคำแหงซอย18
ครับผมมานิโต้
มันแปลว่าอะไรลูก
คือนามสกุลมานิธิคุณใช่ไหมครับก็เหมือนกับเอาชื่อนามสกุลกับชื่ออาหารเหมือนกับมาผสมกันมา mix ให้มันเป็นแบบ
อ๋อ
ให้มันออกเสียงแบบว่าสับแสลงแบบ
ใช่สับแสลงครับผม
เหมือนภาษาอิตาเลียนไง
อ่า
คือถ้าเป็นอิตาเลียนเนี่ยท้ายๆมันออกโต้หมดโต้
มัก
อ่
หมด
กะลิโตมานิตก็คือนามสกุลเขา
า ใช่ครับมา
อ๋อก็เป็นมานิโต้
นิโต้อย่างเงี้ยครับ
มานิโตโอเคน้ำดอกอัญชัน
เดี๋ยวเล่านะอันนี้คือมันเป็นน้ำอัญชันแล้วมันมีกลิ่นของมะพร้าวคุณผู้ชมมันจะหอมมากเปิดมานานยัง
หอมมาก เปิดมายัง
เปิดมาประมาณ2 ปีแล้วครับผมสำหรับร้านนี้นะครับ
เดี๋ยวนะ2 ปีนั่นหมายถึงเปิดมาในจังหวะที่
โควิดเลยคือโควิดมาก็มันจะเหมือนกับ
โควิดมัน
Delivery ใช่ไหมครับผมคือทีนี้ก็เหมือนกับเราก็เปิดแบบพิซซ่าหรืออาหารอิตาเลียนอย่างเงี้ยครับเหมือนกับคนจะได้สั่งไปกินที่บ้านได้ง่าย
อยู่เข้าใจแล้วคือตอนนั้นเนี่ย มันจำกัดคือไม่ให้นั่งกินที่ร้าน
ใช่ครับผมใช่
พอไม่ให้นั่งกินที่ร้านปุ๊บเนี่ยอาหารอย่างของเราเนี่ยสามารถเทคเอาไว้กลับได้
ใช่ครับผม
ขอลุยเรื่องอาหารเลยเพราะว่า
อ่ะได้ครับ
เมนูแรก
คือเท่ากับว่าดูนะคุณผู้ชมเอาเล่าด้วยตาก่อนนะเดี๋ยวรอให้น้องบอกคือผมว่าอันนี้มันเป็นอิตาเลียนที่แบบถูกปรับ
ได้ครับ อ่า
มาระดับหนึ่งเพื่อให้เข้ากับเรานะเป็นไทยๆป่ะแบบนี้ไหม
ใช่ครับบ้านนี้นะชอบอาหารไทยด้วยแล้วก็เหมือนกับชอบอาหารอิตาเลียนด้วย
โอ้อันนี้บอกตรงนะ
ก็เลยผสมกัน
ตอนที่พี่อยู่ที่กายาลี
โอ้โหเดี๋ยวนะกายาลี่หรืออะไรนะ
เมืองกายาลี
อ๋อเมืองกายาลี่เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็อย่าถามเยอะก็รู้จักแค่นี้เหมือนกัน ตอนนี้อยู่ที่มิลานเนี่ยนะ
อ่า
ก็
พี่โกลองซุปพี่โกลองซุป
ลองซุป
ซุปนะฮะขออนุญาตนะฮะ
อันนี้คือซุปเห็ดนะครับผม
ยกเนื้อข้างในมาให้ดูหน่อยอันนั่นน่ะเห็นไหม บับบับ ตอนนี้เราคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการยิ้มเยี่ยมมองอยู่นะครับใน Today Show ของเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นซุป
นะครับช่วงยิ้มเยี่ยมมองอันนี้คือเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะครับชื่อว่ามานิโต้อยู่ในซอยรามคำแหง18นะ
18ครับผม
88
ทีนี้ไปลองจานนู้นให้เขาหน่อยพี่โกริมสุดนั่นแหละทรงมันแปลกๆเพราะพี่รู้สึกว่าทำไมมันสีมันออกเข้มมากเลย
เฮ้ย ไหนฮะ อันนี้อะไรอ่ะ
หมูแดงกะเพราครับผม
เดี๋ยวนะหมูแดงกะเพราเหรอ
ใช่
หมูแดงก็กินหมูแดง
หมูแดง อ่า
พี่โก
กะเพราอันนี้
เอาช้อนเอาตักขึ้นมาแบ่งให้หน่อย
ได้ นี่ช้อนกลางนี่เลย
นี่นะช้อนกลาง
ได้ครับตักนะครับ
แบ่งมาเลยคน
ขออนุญาตลองคุณผู้ชม
ได้ครับ
นี่คือหมูแดงกับกะเพรา
เอาหมูด้วยหมีเอาหมูด้วย
อันนี้เมนูนี้เป็นหมูแดงคลุกกะเพรานะ
เราจะทานอาหารเราต้องมีมารยาทเราเป็
ยังไงพี่
สำคัญนะคุณผู้ชมครับ
น
อ๋อยัง
เราต้อง
คนทานอาหาร
ไหนพี่ทำ
ตัวเนปกินเนี่ยเขาเอาไว้เขาไม่ได้ทำอย่างนั้น
จะกินข้าวเดี๋ยวต้องเขามีผ้ากันเปื้อนเราก็ต้อง
อ่า
ผีญี่ปุ่นมางานยังไงไม่รู้ครับเฮ้ยอันนี้อร่อย
เผ็ดไหมพี่เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดหอม
ไม่เผ็ดหรอครับ
เฮ้ย
หอมหอมอันนี้ตัวกะเพรานะคุณผู้ชมครับ กะเพรากับหมูแดงอันนี้เป็นครั้งแรกที่เรากินนะ
อุ้ย
ตั้งไว้จนมันเย็นในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ว่ากลิ่นของกะเพราไม่ได้หายเลยนะครับแล้วก็การใช้เม็ดข้าวของการหุงแล้วมาผัดนะถือว่า เขายังไม่ได้หุงจนให้มันสุกจนนิ่มนะเขามาผัดให้มันมีความรู้สึกว่า
กินร้อนถึงตายนะ
นิดๆอ่ะ โหได้กินแล้วร้อนเราตายแน่เลยพี่อยากรู้พิซซ่า
อ่าฮะอันนี้ก็เป็นพิเรน่าครับผมเป็นเหมือนกับอาซีฟู้ดหม่าล่าครับผม
อันนี้จะเป็นอิตาเลียนผสมจีนแล้วนะ
ผสมใช่เหมือนกับเอเชียผสมคือผสมกัน
แถวอิตาเลียน
อยู่นาน
ไปเจอยูนานไปเจอไต้หวันแถวเนี้ย
ไม่แต่มันอาจจะดูแปลกแต่มันอร่อยนะพี่ต้องลองชิมดูก่อน
เฮ้ย
คือเดี๋ยวผมตักให้เลยว่ะ อ่า ได้ครับผม
ได้ไหม
ยอดสนุกกั
ขอบคุณมากฮะ
ได้ครับ
ดตัวจากกะเพราหมูแดงไม่ได้ว่ะพี่
ได้
พี่โก้เดี๋ยวใจเย็นๆพี่โก้มันยังมีสเต็กอีก
พี่โก เดี๋ยวมันจะอิ่มก่อนนะพี่
อร่อย
ถ้าพี่โก้ไม่วางจากกะเพรานะพี่โก้จะมาไม่ถึงอกเป็ดพี่โก้จะมาไม่ถึงเส้นตัวเนี้ยถ้าเอาเดาไม่ผิดอันนี้คือเป็นพาสต้าและผัดกับซอสอะไรไม่รู้
ยอม
ใช่ครับ
สักอันหนึ่ง
อันนั้นเป็นซอสดำครับผม
เดี๋ยวลองดูนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาให้ดูอย่างนี้ก่อนตัวแผ่นแป้ง
อ่าพี่โกเดี๋ยวผม
เขาเป็นพิซซ่าไม่ได้หนามากนะครับและไส้ข้างในเดี๋ยวเอาเปิดให้ดูนะขออนุญาตอย่างนี้ดีกว่าโอ้เขามีผักโขมอยู่ในนี้ด้วยและเป็นซีฟู้ดดูดิ
เป็นซีฟู้ด
พี่อ๊อฟไปให้ดูเดี๋ยวหนูจะกินให้ดูนะ
<laughs> ผมไม่รู้ว่าหมาล่าเขาอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงด้านหน้าหรืออยู่ข้าง
ขึ้นตลอดพี่อ๊อฟ
ไม่แต่ว่าสมมติถ้าพวกพี่ยังไม่เร้าใจมันคือทางเรามีซอสครับผมเป็นเหมือนกับเป็น dip ต้มยำอีกทีหนึ่ง
พี่อ๊อฟก่อน
ใช่พี่ลองจิ้มดู
เดี๋ยวนะลองนะลองนะลองนะ
ลองแบบไม่ใส่ซอสก่อนครับ
ปิดแมสกันหมดแล้วนะเดี๋ยวผมลองบ้าง สั่งเลยอันนี้อร่อยจริงๆคือเราเป็นคนไม่กินเผ็ดมากชีสข้างในเขาน้ำหนักพอที่จะทำให้ความเป็นพิซซ่าเขาไม่หายนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอันนี้อร่อยแต่เด็กๆอาจจะไม่สะดวกแต่ผู้ใหญ่อย่างเราสนุก
ใช่ใช่ นี่พี่อ๊อฟเขาบอกมีซอสด้วย
ซอสเป็น dip ต้มยำครับอันนี้ก็คือทางร้านกับคุณพ่อก็ช่วยกันคิดมาเหมือนกันครับผม
ใช้ซอส dip จริงเหรอ
จริง
คนละความรู้สึกพี่
อันนี้เป็นซอสต้มยำเขานะ
อ่า
เหมือนกินอาหารคนละจานอ่ะ
ใช่ครับผม อ่า
จริงเหรอ
พี่อ๊อฟเขาเป็นคนทานคำเล็กๆเป็นคนทานคำใหญ่ไม่ได้เพราะ
อ๋อถ้าทำอะไร ไม่ได้ใช่ไหมครับ
โอ้โห
ที่บ้านเขามีมารยาท
ส่งมาอย่างนี้ลำบากต้องเปิดแมสเลย
<laughs>
โอ้โห ส่งมาซะยิ่งใหญ่เลย นี่ใส่ซอส
อ่าโอ้
dip แล้ว
โอ้โห ดิบเลยไหมครับ
ไป แบบเลยอ่ะ
นึกไม่ออก พิซซ่ามาเจออะเป็นเหมือน
ซอสต้มยำ
ซอสต้มยำต้มยำมันไม่ได้เป็นแบบต้มยำกุ้งจ๋านะเป็น
เออ
อืม
นัวๆเลยนะ
ต้มยำเหมือนในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ
อืม
แล้วมันอยู่ในซอสเนี้ย
หมดจนได้กูว่าแล้ว
อร่อยมาก
ครับลองไหมครับ
อร่อยอร่อยจริงคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อและอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
เฮ้ยได้กลมๆมากเลยวะ
อ๋อถ้ากลมๆมันก็จะคล้ายๆกันครับแต่ว่ามันจะทานง่ายกว่าเหมือนกับเวลาเราแบบมีปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ไงก็จะ
อันนี้กับอันนี้ต่างกันยังไง
มันต่างกันแค่การกินวิธีการกินมันจะแบบง่ายกว่าสะดวกกว่าครับผม
เดี๋ยวนั้นมันเป็นพิซซ่าทั้งคู่เหรอ
พิซซ่าทั้งคู่เลยครับผมใช่
พิซซ่าโรนี่เหมือนพิซซ่าโร
เฮ้ยเอามาลองเอามาลองเอามาลองมาลอง
แค่แต่ มันเป็นพิซซ่าโรลครับ
ตักพี่เอาตักพี่เอาตักพี่เอา
มาลอง คุณผู้ชมนี่คือมานิโต้นะตอนเราเข้ามาถึงเนี่ยเรามีความรู้สึกเราขับเข้ามามันค่อนข้างลึกมากแล้วเราไม่มั่นใจว่าจะมีร้านแบบนี้อยู่แต่ที่นี่จริงๆแล้วเขาเป็น food truck ด้วยนะครับ
พี่โกะเอาไหม
เขาออกงานต่างๆนานาผมไม่ได้ได้ตังค์อะไรจากเขานะแค่แบบมากินแล้วรู้สึกว่าประทับใจแล้วน่าบอกต่ออ่ะคุณผู้ชม
เอา คุณผู้ชม เนี่ยอิตมัดต้องกิน
เฮ้ยดีเดี๋ยวจะเปิดแมสฝั่งนี้นะครับเราจะไม่เจอกันนะครับอย่างนี้
เออ
ครับ
อร่อย อร่อย พูดได้อย่างนี้เลยนะ
คุณผู้ชมถ้าไม่เชื่อหนูนะลองสั่งไอ้เนี่ยหม่าล่า
พิเรน่ามาล่าครับผม
เราเล่ากันอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับสมมุติเวลาคุณผู้ชมได้ไปเนี่ยปุ๊บเข้าเวฟอีกนิดนึงไม่ต้องนานมากนะเพื่อแค่ให้มันรู้สึกว่าร้อนขึ้นพิซซ่าเขาอร่อยจริงๆนะฮะจะไม่ได้เหมือนพิซซ่าที่เราได้ทานทั่วๆไปเพราะว่าแป้งด้านหน้าก็บางแป้งข้างล่างก็บาง นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นปลายขอบด้านนอกมันเป็นพิซซ่ากรอบผมมีความรู้สึกเขาเหมือนใช้แป้ง2ชิ้นน่ะ เป็นแป้งบางๆเนี่ยประกบเข้าไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ทานพิซซ่าที่เป็นอีก feeling หนึ่งถ้าคนที่ชอบทานบางกรอบนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่พิซซ่าจะไม่โปะปิดหน้าแต่นี้ก็โปะปิดหน้าเพราะฉะนั้นลองดูผมว่าโอ้โหมันอร่อยมากเลยทีนี้มาลองอันนี้ครับตัวหนึ่งที่เราน่าจะต้องพูดถึงอันนี้ทางมานิโต้บอกเราว่าเส้นเขาเป็นเส้น
ใช่
เส้นที่ร้านทำเองครับผม เป็นเส้นเล็กอย่างนี้
ถ้าเราจะเรียกกันว่าเป็นพาสต้าเส้นสดก็คงไม่ผิดนะถ้าที่ร้านจะบอกว่าทำเอง
ใช่ครับ
มันจะเป็นเส้นลักษณะแบนๆเหมือน พี่โก้เอาหอยไปด้วย
มันดีนะ
<laughs>
มันดีเหรอโธ่
มันจะดีเหรออ่ะ
แต่อันนี้รสชาติค่อนข้างจัดจ้านเผ็ดนิดนึง
พอบอกว่าเผ็ดนิดนึงเดี๋ยวรอพี่โก้ก่อน
มา คุณผู้ชม
thank you thank you บอกเราก่อน
ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยว
เอาพี่ไม่ทานเผ็ด
ดู แต่หนูบอกเลยนะ
บ่ายๆแบบนี้นะผมว่าเรามีความสุขกับอาหารที่เป็นอิตาเลียนแบบฟิวชั่นแบบนี้ครับ ไม่เผ็ด
ไม่เวอร์ขนาดนั้น
ให้ดูที่เส้นเนาะไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นเส้นเนาะหรือเปล่า
อ๋อ มัน
ตัวเส้นนะครับมันจะเป็นแบบเป็นไข่ค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นเส้นที่มีขนาดเล็กและแบน
นุ่มมาก
ถ้าจะเรียกว่าเป็นเส้นเหมือนคล้ายกับทรงบะหมี่เปาะเงี้ยก็จะนึกภาพง่ายๆเป็นบะหมี่แบนๆแล้วก็มีตัวสควิตแบบนี้น้ำซอสเขาบอกว่าเขาทำเป็นพิเศษนะเป็นซอสดำๆอ่ะ
อืม อ่า ใช่เป็นซอสดำของสูตรทางร้านนี่แหละครับผม
จากลิ้นของหนูเองนะหนูการันตีว่าท่านสั่งเมนูนี้ไม่มีคำว่าผิดหวังคือ อันนี้
พิเรน่าซีฟู้ดหม่าล่าครับผม
แล้วถ้าใครชอบกินหมูแดงแล้วแบบอยากได้กลิ่นไอของความเป็นไทย
คลุกกะเพราครับผม
ทีเด็ดแต่อันนี้เนี่ยท่านกินแล้วท่านจะนอนตายคาถาดเลย
โอ้โหสุดมากอันนี้สุดมากเลย
สุดมากอันนี้สุดมากโดยเฉพาะอย่าลืมนะขอซอสเข้าไปด้วยไอ้ซอสเนี่ยซอสอะไรเนี่ย
ดิบดิบดิบครับดิบต้มยำครับผม
เป็น dip แล้วเขาก็ยังมีเป็นแบบปกติที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปก็ยังมีนะค่รับสำหรับแบบบางคนที่แบบเฮ้ย
ใช
ซีฟู้ดต้มยำ
ใช่ครับผมแต่จริงๆทางร้านก็มีหลายหลายหน้าให้เลือกเหมือนกันครับผม
แต่นี่น่าเป็น signature ร้านนะ
ใช่ครับใช่ครับคือนี่เป็น signature ร้านเลยอันนี้จริงๆ
เอาเหรอ นี่ไงมาพี่อ๋อ
แล้วก็ dip ต้มยำด้วยครับผม
รวม
พี่ถามอีกนิดนึงอันริมสุดอะนะสเต็กตัวนั้นมันเป็นเนื้อหรือมันเป็นอะไร
อันนั้นเป็นเนื้อครับเป็นเนื้อ
โอ้ยตายแล้วเป็นเนื้อด้วยเอามานี่อุ้ยขอโทษครับขอลองหน่อยฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับได้
ขออนุญาตลอง
นี่ครับผม
อันนี้เป็นเนื้อนะ
เป็นเนื้อครับ
ดูความสุกเขาทำมารอเลยนะครับ ข้างในจะเป็นจุยส์แน่นอนครับคุณผู้ชมเพราะมันออกแดงๆอยู่เลยผมว่าโดนอันเนี้ย
เฮ้ย เอาโดนเราอ่ะเยอะไปเยอะไป
<laughs>
มันติดซ่อมมา
เหรอ
มันติดซ่อมมาให้ทำไงเนี่ย
โอ้เนื้อเขาย่างดีมากพี่อ๊อ
ทีนี้ต้องรอดูว่า dip ตัวสีส้มๆแล้วก็ dip ตัวนั้นคือ dip เอานะเปิดนะ
เนื้อเขาย่างดีมาก ดี เนื้อโอเคเนื้อย่างดีมาก
อันนี้เราสารภาพตรงๆนะกว่าจะได้ถ่ายคือเราทิ้งไว้ระดับหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมผิวด้านหน้าของเนื้อตัวสเต็กเนี่ยมันแห้งแล้วแต่ความฉ่ำของตัวเนื้อด้านในที่เขาทำเป็นมีเดียมอ่ะมันจุยส์มากแล้วไม่คาวเลยคุณผู้ชม
ใช่ มานิโต้
มาในโต้เอ้ยฝีมือ
ครับผม
รามคำแหงซอย18แนะนำได้ไม่อายปากนะครับพิซซ่านี้เนื้อก็อร่อยแล้วก็
เนื้
กะเพรา
เนี่ย
ออร่อยแทบไปทุกอย่างเลยอันนี้ก็โอเคนะอันนี้ก็โอเคถ้าสมมติพี่อยากจะแต่งงานเนี่ยพี่เอาฟู้ดทรัคที่นี่ไปจอดได้ไหม
หมูแดงกะเพรา ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับเพราะเหมือนกับที่นี่ก็มีบริการเหมือนกับพิซซ่าเป็นแบบ food truck เหมือนกัน
เอาละฝากไว้กับมานิโต้นะครับทีนี้ต่อไปเราจะติดตามผลงานได้ยังไง
อ๋อผลงานผมก็ใน IG ผมได้เลยครับ net_siraphop ครับผมแล้วก็มีทั้ง IG แล้วก็ Twitter เลยครับผมใช่ครับ
วางแผนตัวเองไว้ไหมต่อไปจะทำยังไงต่อ
ก็ ถ้าในวงการบันเทิงก็มีซีรีส์ที่รอตอนนี้เราถ่ายทำอยู่ครับก็คือเป็นซีรีส์วายครับแต่ก็ฝากผลงานที่ผ่านมาด้วยนะครับก็บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับผมก็ขายของนิดนึงเดี๋ยวพี่พศเขากิ้วครับ
เฮ้ยไม่กิ้ว
<laughs> ไม่กิ้วหรอก
ถ้ากิ้วมานี่พี่ปันตอบเลย
อ่า
สำหรับร้านนะครับมานิโต้อันนั้นคือช่องทางของตัวน้อง
ครับ
จากใครนะฮะที่บ่ายๆวันอาทิตย์นี้อยู่แถวรามคำแหงแนะนำครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านหน้าไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
Facebook นะ IG ร้านหรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้เลยหนูแนะนำได้ไม่อายปากเพราะว่าอันนี้ครับเป็น signature ของร้าน ถ้าคุณเคยกินพิซซ่าที่ไหนอร่อยแล้ว ลองเปิดใจให้กับพิซซ่าถาดนี้ของมานิโต้หนูว่า ไม่อายใครครับ
ครับผม
ถาดนี้
โอเค bye bye งี้หวังว่าจะมีความสุขนะครับวันนี้เราก็แบบ เราเจอร้านลับๆที่อยากจะมาบอกกับแฟนของ Today Show นะครับในช่วงเงียบๆมามองว่าร้านลับๆที่เป็นร้านแบบนี้อยู่ในซอย
ใช่
18 ลึกๆแบบนี้เขามีรถ food truck ออกไปข้างนอกหรือคุณจะสั่ง Delivery ก็ได้จดชื่อไว้เลยครับนี่คือมานิโต้ครับ
มานิโต้เนี่ยเมนูเนี่ยบอกเลยนะถ้าสั่งไปแล้วกินไม่อร่อยนะเจอหนูที่ไหนถุยน้ำลายใส่หน้าหนูได้เลย
ครับผม
นี่เมนูเนี้ย
โอเค โอเควันนี้ขอบคุณเน็ตมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผมครับ
หวังว่าจะมีความสุขในช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับนี่คือ Today Show ในช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองๆครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเน็ตพี่บอกอยู่เยอะ
ครับผม
อะไรอายุเยอะๆ
ขอให้ด้วย
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวขอให้เลยครับผม